สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า เรายังคงอยู่กับพระธรรมลูกา วันนี้เรามาคุยเรื่องให้เด็กมาหาเรา จากพระธรรมลูกาบทที่สิบแปดข้อสิบห้าถึงข้อที่สิบเจ็ด
พระธรรมลูกาบทที่สิบแปด ข้อสิบห้าถึงสิบเจ็ด แล้วเขาอุ้มทารกมาหาพระองค์ เพื่อจะให้พระองค์ทรงถูกต้องทารกนั้น แต่เหล่าสาวกเมื่อเห็นเข้าก็ห้ามเขา แต่พระเยซูทรงเรียกทารกมา แล้วตรัสว่า จงยอมให้เด็กเล็กๆเข้ามาหาเรา อย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้า ย่อมเป็นของคนเช่นเด็กเหล่านั้น เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้หนึ่งผู้ใด มิได้รับแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนเด็กเล็กๆ ผู้นั้นจะเข้าในแผ่นดินนั้นไม่ได้
มีบางคนเอาทารกอุ้มทารกมาหาพระเยซู แต่ว่ามีบางคนก็ห้าม สาวกของพระองค์ก็ห้ามไว้นะครับไม่ให้คนนำทารกหรือเด็กคนนี้ไปหาพระเยซู แต่เมื่อพระเยซูทรงเห็นแล้วก็บอกว่าให้เรียกเด็กทารกนั้นมา และพระองค์ก็ตรัสว่าจงยอมให้เด็กๆเนี่ยเข้ามาหาเรา อย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์แผ่นดินของพระเจ้าย่อมเป็นของคนเช่นเด็กเหล่านั้น นั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้พูดถึง ฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูพูดกำลังพูดถึงเรื่องของการให้ความสำคัญกับเด็ก นั้นในความคิดของพระเยซูเนี่ยเด็กเนี่ยสำคัญอย่างไรถ้าเราอ่านในหลายๆตอนเราก็จะพอสรุปความได้อยู่นะฮะเด็กเนี่ยสำคัญมากในสายพระเนตรของพระเจ้า เอาแบบพื้นๆทั่วๆไปก่อนเลย เด็กเขาเป็นคนคนหนึ่งนะครับนั้นเขาก็มีสิทธิ์เข้ามาหาพระเยซู ไม่เกี่ยวกับอายุอานาม นั้นเมื่อพระเยซูพระเจ้าทรงรักโลกเนี่ย พระองค์ก็รักทุกคน นะฮะไม่ใช่เฉพาะผู้ใหญ่และก็เด็กไม่สนใจ แต่ว่าในความคิดของผู้ใหญ่อาจจะมีความรู้สึกว่า เด็กไม่ใช่ไม่สำคัญแต่ว่าน่าจะยังไม่ถึงเวลาของเขา ที่จะเข้ามายุ่งกับเรื่องต่างๆที่ผู้ใหญ่ทำกำลังจะหมายความว่างั้น พระเยซูเข้าใจแต่พระเยซูก็คงไม่ได้หมายความงั้นที่พระองค์บอกว่าให้เด็กเข้ามาหาเรา ที่ว่าพระเยซูให้ความสำคัญกับเด็กเขามีสองเรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกนะเด็กเนี่ยเป็นคนแห่งอนาคต อยากเห็นอนาคต บ้านเมืองเป็นอย่างไร อยากเห็น ชุมชนเป็นแบบไหน นะครับก็อยู่ที่เด็ก คือการที่เราเรียนรู้จักการอะไรสร้างเด็ก สอนเด็ก นำเด็ก ให้เขามีความคิด อย่างที่เราคาดหวังไว้ในอนาคต เราคงไม่ใช่เป็นเรื่องของการล้างสมอง แต่เป็นเรื่องของการที่ทำไงให้เด็กเข้าใจในอนาคตว่าเขาจะต้องเป็นอย่างไรแบบไหน หลายครั้งหลายคราเนี่ย คนก็ชอบพูดเสมอว่าเด็กนะในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้ากำลังพูดว่าคืออนาคตแหละ แต่พูดตรงไปมาอนาคต การดูแลบ้านเมืองการดูแลชุมชนการรับผิดชอบประเทศชาติก็ตามแต่มันอยู่ ในกำมือของเด็ก แต่ว่าเด็กคนนี้เด็กเหล่านี้นะฮะเขาจะโตขึ้นแบบไหน ขึ้นอยู่กับผู้ใหญ่ในวันนี้แหละ ว่าจะสร้างเขาแบบไหน นะฮะสอนเขาแบบไหน ให้เขามีความเข้าใจแบบไหนถ้าเราสอนสร้างเขาแบบนั้น นะฮะเขาจะเติบโตไปในทางที่ดี ความหมายกำลังสอนในหลักการ หลักการดำเนินชีวิตนะฮะสอนเขาในการจะเรียนรู้ว่าเมื่อโตขึ้นไปแล้วเขามีบทบาทหน้าที่จะรับผิดชอบอะไร และบทบาทหน้าที่ที่เขารับผิดชอบนั้นเขาควรจะมีชีวิตแบบไหน นั่นต่างหากที่เรากำลังจะบอกเขา เมื่อเขาเติบโตเป็นใหญ่ขึ้นเขาจะรู้ว่าเขาควรจะทำตัวแบบไหนเขาควรจะทำอะไร ไม่ใช่ช่วงนี้ เด็กจะมายุ่งยังไม่ถึงเวลาไม่ใช่ ถ้าอยากเขาเป็นไงสอนเขาอย่างนี้ถ้ารอเขาโตแล้วไปสอนเขาจะไม่รับเพราะว่าเขารับสิ่งอื่นมาหมดแล้ว นั่นก็มีคนบอกเสมอว่าถ้าจะจะสร้างเด็ก สอนเด็ก ก็เริ่มต้นแต่เล็กๆอย่าไปรอเขาโตแล้วเพราะโตแล้วเนี่ยสอนเขาลำบากเพราะเขามีสิ่งอื่นเข้าไปเพราะเด็กเปรียบเหมือนผ้าขาวใช่ไหม คุณจะร่างเส้นแบบไหนอะไรแบบไหน จริงอยู่เราไม่สามารถเขียนในรายละเอียดได้แต่เราสามารถเขียนโครงโครงร่างให้เขาได้ นะเขียนโครงร่างก็ได้เพื่อเขาจะไปใส่ในรายละเอียดชีวิตเขาในอนาคตได้อันนี้คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ควรทำนะครับนั่นคือสิ่งที่พระเยซูว่าเนื่องจากพระเยซูให้ความสนใจเด็กเพราะว่าเด็กคือคนแห่งอนาคตเราดูแลเขาดีในวันนี้อย่างไรเขาจะเป็นผู้ที่ดูแลประเทศชาติบ้านเมืองชุมชนให้ดีแบบนั้น ส่วนที่สองที่พระเยซูเห็นว่าเด็กเป็นบุคคลสำคัญ เพราะเด็กเป็นสัญลักษณ์ของคุณสมบัติในการเข้าแผ่นดินของพระเจ้า หรือเป็นสวรรค์ก็ตามแต่ อะไรนะฮะคือคุณสมบัติที่พระเยซูพูดถึงนะฮะคุณสมบัติที่พระเยซูพูดถึงเราพูดถึงเรื่องของความใสซื่อ นะฮะ ความบริสุทธิ์ใจความจริงใจของเด็ก การไม่มีเขาเรียกว่าอะไรเอ่อเล่ห์เหลี่ยม นะครับนั่นคือสิ่งสำคัญและสิ่งพระเยซูพูดมาตลอดเวลาว่า บุคคลที่ใจบริสุทธิ์ ผู้นั้นจะได้เห็นพระเจ้า นั้นเด็กนี่จะเป็นลักษณะนิสัยของคนใจบริสุทธิ์ คิดยังไงพูดอย่างนั้นต้องการอะไรก็ทำแบบนั้น นั่นคือสัญลักษณ์ คุณสมบัติของคนที่จะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า พระเยซูก็อยากจะให้เรามีท่าทีอย่างนั้นไม่อยากให้เรามีท่าทีเหมือนพวกฟาริสี นะฮะที่เมื่อครั้งหนึ่งยอห์นเทศนา และเขาพากันมารับบัพติศมากับยอห์น ยอห์นตั้งคำถามว่าเจ้าชาติงูร้ายมาทำไม นะฮะ เขาไปรับบัพติศมากับยอห์นไม่เป็นแค่เพราะเขากลับใจใหม่แต่เพียงแค่เนื่องจากยอห์นที่เคารพนับหน้าถือตาและเขาไปรับบัพติศมาก็ทำให้เหมือนกับว่าเขาถูกยอมรับไปด้วย ซึ่งยอห์นรู้ยอห์นเข้าใจเขาไม่ได้มาด้วยความจริงใจนั้นสิ่งที่พระเยซูต้องการจากเราคือว่าความจริงใจความจริงใจความบริสุทธิ์ใจเท่านั้นที่จะได้เห็นพระเจ้าความจริงใจความบริสุทธิ์ใจนะที่จะได้เข้าเป็นสวรรค์และไอ้ความจริงใจความบริสุทธิ์ใจเนี่ยมันมีในตัวเด็ก ฉะนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าลักษณะความจริงใจความบริสุทธิ์ใจเป็นอย่างไรก็มองดูที่เด็กอันนี้คือสิ่งที่พระเยซูให้ความสำคัญสำคัญกับเด็กบอกว่าให้เด็กเข้ามาหาเราเพราะว่าเหตุผลใหญ่ๆสองประการนี้นะครับคือว่าเด็กเป็นคนอนาคตและเด็กคือสัญลักษณ์ของ คุณสมบัติในการเข้าแผ่นดินของพระเจ้าคือความจริงใจความบริสุทธิ์ใจร่วมใจฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญและขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าใหญ่สมควรแก่การสรรเสริญพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าในที่สุดขอข้าหลายเรียนรู้จักการจะมีชีวิตที่จริงใจและบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์เพราะคนที่ใจบริสุทธิ์ก็ได้เห็นพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับหลายขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ทุกวันนี้ ท่านได้ฝึกฝนเด็กที่อยู่ในความดูแลของท่าน ให้อยู่ทางพระเจ้าอย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับ จงฝึกเด็กในทางของพระเจ้า เมื่อโตขึ้นเขาจะอยู่ในทางของพระเจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ